สวัสดีครับเพื่อนๆ
สวัสดีครับ
วันนี้ปองคุณจะมารีวิว
อุลตร้าแมน
อุลตร้าแมนอีกแล้วครับ ตัวนี้ชอบมากเลย มีหลายตัว โอ้โห ให้เปิดให้เพื่อนๆดูหน่อย เอาออกมาเลยครับ
โอ้มันน้ำด้วย มาดูเนี่ยเวลาลงพูด
เอาอะไรอ่ะ รีวิวเปิดให้เพื่อนๆดูหน่อย โอ้โห มีหลายตัวเลย ไหนอ่ะ ถือตัวอะไรอยู่
ทาโร่แล้วก็อุลตร้าแมน
เดี๋ยวตั้งกล้องให้ดูชัดๆเลยนะครับ
อุ๊ยผม
เอามาตั้งตรงนี้เลยนะ จะได้เห็นชัดดีนะ
ตัวนี้
ตั้งตรงนี้ตั้งตรงแน่นเลย ตรงนี้เลย มันมีตัวอะไรบ้าง
อันนี้เหมือนอะไรเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ โอ้
มีตัวอะไรบ้าง
อ่านดูสิ อุลตร้าแมน อะไรอ่านดูนี่สิ อ่านดูกล่องสิอุลตร้าแมนอะไร
ก็มี Evolution Motor Alter มันลูกรู้จักอยู่ใช่ไหมว่ามันมีตัวอะไรบ้าง
อุลตร้าแมนอะไรชุก ไหนเลย
อ๋อ มีหลายตัวเลย เล่นให้เพื่อนๆดูเลยนะครับ มันเล่นกันยังไง มันทำงานยังไง อุลตร้าแมนแต่ละตัว
ไม่มีคนมาส่งด้วย
ไปไหนล่ะ
กล่อง สีแดงมา
นั่งเลย ทีนี้นั่งให้เพื่อนๆดูเลย อ๋อ ต้องเติมพลังนิดหน่อยนะครับ เติมพลังเสร็จ ตัวนี้มันชื่ออะไรบ้าง แนะนำให้เพื่อนๆรู้จักหน่อยครับ ไปนั่งข้างหลังดิ เพื่อนๆไม่เห็น ไปนั่งตรงที่เดิม นั่งตรงที่เดิม
มันจะเห็นหน้าด้วยนะ
อ๋อ ลูก อ๋อ ต้องดูหน้าด้วยถึงจะรู้จัก ดูไป แนะนำให้หน่อย ตัวนี้ชื่ออะไร ตัวแรกนี่ตัวชื่ออะไรครับ
ตัวอุลตร้าแมน
อุลตร้าแมนอะไรบ้าง
ลายสี อุลตร้าแมน
ชื่อว่าอะไรบ้าง เนี่ย
อุลตร้าแมน
อุลตร้าแมนอะไรเอ่ย
อุลตร้าแมน อุลตร้าแมนแม็กกับอุลตร้าแมนแม็กกับอุลตร้าแมนทาโร่
อุลตร้าแมนแม็ก อุลตร้าแมนทาโร่
อุ้ยอุลตร้าทาโร่อยู่นี้
อ๋อ ตรงไหนทาโร่เนี่ยดูใกล้ๆนะครับ
นี่
ไหน อ๋อ ดูใกล้
อันเดียวมันเหลือแต่อันเดียวมันต้องมีเพื่อนมันด้วย
ๆ อ๋อ
เพื่อน มันอยู่ที่นอนยายทานพูน
ดูใหม่อธิบายดีๆทีนี้ เอาใหม่ ตัวนี้ชื่อว่าตัว เอาใหม่นะครับ ตัวนี้ชื่อว่าตัว ชื่อว่าอะไร ชี้ให้ดูดีๆ อุลตร้าแมนอะไรครับ
เดี๋ยวอุลตร้าแมนจะพูดแล้ว
อุลตร้าแมนจะพูดเองเหรอครับ
นี่
นี่ไง อุลตร้าแมน ของปองคุณนี่มีหลายตัวนะครับ ดูดีๆครับ นี่ นี่หนึ่งตัว นี่สองตัวแต่ตัวแรกกับตัวที่สองเหมือนกัน แล้วก็มีตัวที่สามครับคอจะสีฟ้านะครับ อ้าวตัวนี้ก็
มาขอดูหน่อย
อีกตัวหนึ่ง
โอ
นี่ก็อีกตั้วหนึ่ง
ทาโร่ตัวสีแดงยี่แท้เลยอ่ะ
ตัวไหนนะ
ตัวทาโร่คอสีแดงอีแท้เลย
ถ้าตัวสีแดงแท้ๆเลยเหรอครับ
เนี่ย คอสีแดงและก็หัวเหมือนปูเลยแล้วก็ตาสีเหลืองด้วย
ตาก็สีเหลืองอ่ะดูตาใกล้ๆนะครับตาสีเหลืองไหม
เพราะมัน
ตาสีเหลืองจริงๆด้วยเด็กๆนั่นไงตาสีเหลือง
อันตัวนี้จะจัดการอันตัวนี้จะยืนรอ
ไหน
อันตัวนี้จะยืนรอกับตัวนี้กับตัวนี้จะไปสู้แล้วอันตัวนี้จะไปสู้ ทางนี้มัน ถ้าตัวนี้สู้ไม่เก่งคนนี้จะเป็นคนช่วย
อ๋อ นี่ไงก็อุลตร้าแมน
อันตัวนี้สู้ไม่ไหวมันเลยไม่สู้
ตัวไหนบินเก่งกว่าเพื่อน
อันตัวนี้ เก่งอยู่อันตัวนี้ไม่เก่ง
ทำไมไม่เก่งตัวนั้นล่ะ
ตัวทาโร่มันเป็นสติมันใส่แว่นตาเอา
อ๋อมันใส่แว่นตามันก็เลยบินไม่เก่ง
ถ้ามันเอาอันนี้ไปใส่หัวแล้วก็ขาด ตะ
ครับ
แล้วมันก็เลยออก
ชุดนี้ไปซื้อมาจากที่ไหนครับนี่เดี๋ยวนี่ให้เพื่อนๆดู โอ้โหมันมีกล่อง
ตลาดคลองถมนัก
อ๋อซื้อมาจากตลาดคลองถมนะครับเด็กๆช่วงนี้ชุดนี้ไม่รู้กี่บาทนะเนี่ย คุณพ่อไม่ได้ซื้อ นี่ไงแต่ว่ามันมีอยู่กี่ตัวเนี่ย
อันนี้ มันมีตังค์เดียวมันซื้อไม่พอเลย
เนาะ
ร้องไห้ใครซื้ออันนี้ใครซื้ออันนี้
ใครร้องไห้จะซื้ออันนี้ นี่เด็กๆเวลาไปเจอก็อย่าร้องไห้ให้พ่อแม่ซื้อนะครับ ต้องช่วยพ่อแม่ทำงานก่อนถึง
ไม่ได้ร้องไห้เวลาซื้ออันนี้ แม่ไฟบอกว่าให้เอาอันนี้ไม่ได้
เอาไหน
มัน อันนี้มันไม่พอมันต้องเอาตังค์เยอะ
อ๋อดังยัง
มันต้องเอาตังค์สีเขียวเมื่อนั้นมันเอาตังค์สีแดงไป
อ๋อ
มันต้องเอาตังค์เมื่อนั้นมันเอาตังค์สีเขียวอันเดียวมันไม่ได้เอาตังค์
ถ้า
สีเขียวหลายอัน
ถ้าเวลาไปเจอของเล่นที่ตลาดเด็กๆจะ ร้องไห้เอาของไหมครับ
อันนี้ไม่ได้ร้องไห้แค่บอกว่าได้
อ๋อ ถ้าวันหลังถ้าลูกไปเที่ยวของผมถ้าคุณพ่อบอกว่าไม่ให้ซื้อจะซื้อไหมครับ
อันนี้แม่ให้ซื้อเอง อันนี้แม่บอกว่ามันไม่พอ
เงินไม่พอ เงินไม่พอแล้วลูกจะซื้อไหม
อันนี้ไม่ได้ซื้อกับเขา แม่ก็เลยกินของคุณเลย ให้กินเลย
อ๋อ ไม่ได้
ขนมปังเมลอนแล้วก็ของกินแล้วก็น้ำแดงด้วย
อ๋อ เลยไม่ได้ซื้อของเลยเหรอ
ซื้ออันนี้ว่าจะซื้อเครื่องบินไม่ให้ไอ้ก็ซื้อเอาอันนี้ไปให้ไอ้
อืม <laughs> เอา นี่เวลาไปซื้อของที่ตลาดนัดเด็กๆก็อย่าไปรบกวนพ่อแม่มากเกินไปนะครับต้องค่อยๆซื้อจะซื้อบ่อยเยอะเกินมันเปลืองเงินนะครับเด็ก
อันนี้แค่พูดให้ซื้อ
ๆอ๋อ
ตังค์ไม่พอเลย
อ๋อเอาโอเคมาเร็วขอบคุณเพื่อนๆก่อนมานี่เร็วมานั่งเร็ว
อันนี้ร้องไห้กลัว
ไหนอันไหนร้องไห้
อันนี้
ไหน อันไหนร้องไห้โอ้โหทำไมร้องไห้
นี่ร้องไห้ ใครได้อันนี้
แล้วชอบไหม
อันนี้ไม่ได้ตัวนี้ก็ไม่ได้ตัวนี้ได้แต่ตัวนี้
อืม แล้ววันหลังจะซื้ออีกไหม
ไม่ซื้ออีกมีแล้วอ่ะ
อืม ร้องไห้เยอะเลยเหรอ
เราให้ดูเลย
ทำไมถึงต้องร้องไห้
ใครได้อันนี้
อ้าวอ่ะโอเค
กองน้อยเกินไปไม่ใช่กองไงอ่ะ
ครับอ่ะขอบคุณเพื่อนๆก่อน
คน
ว่าดีๆวางดีๆแล้วมาขอบคุณเพื่อนๆก่อนเร็ว
โอ้นี่ต้องเก็บสงสัยไว้ทางนี้
อ้าวมาขอบคุณเพื่อนๆก่อน คุณเพื่อนครับ
ขอ ด้วย
ขอบคุณครับช่วยกดติดตาม
ช่วยกดติดตาม
น้องปองคุณจอมแก่น
น้องปองคุณจอมแก่น
ด้วยนะครับ
ไว้นะคะ
เดี๋ยววันหลังผมจะพา
วันหลังผมจะพา
ไปเล่นสไลเดอร์
ไปเล่นสไลเดอร์
ที่มีอะไรนะ
ที่มีเหตุ
ที่มีเห็ด2ดอกบ๊ายบายเพื่อนๆก่อน
บ๊ายบาย
บาย